ที่ห้องประชุมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดราชบุรี วานนี้ได้จัดพิธีรับพระราชทานเครื่องผลิตออกซิเจนขนาด 5 ลิตร และเครื่องวัดระดับออกซิเจนในเลือดจำนวน 6 ชุด ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายกกิติมศักดิ์และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชานุมัติให้ชมรมผู้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดล ร่วมกับภาคเอกชนและประชาชนที่มีจิตศรัทธา ภายใต้ชื่อโครงการปันลมปราณ โดยร่วมกับกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆ จัดซื้อพระราชทานแก่โรงพยาบาล เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพื่อช่วยเพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 โดยมีนางปาจรีอารีรบนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดราชบุรี เจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ พยาบาล และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร่วมพิธี จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จังหวัดราชบุรี เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ซึ่งเครื่องผลิตออกซิเจน และเครื่องวัดระดับออกซิเจนในเลือดพระราชทานทั้ง 6 ชุด จะมอบให้กับโรงพยาบาลบ้านโป่ง โรงพยาบาลโพธาราม และโรงพยาบาลดำเนินสะดวกแห่งละ 2 ชุด เพื่อจะได้นำไปใช้สำหรับผู้ป่วยที่มีความผิดปกติเกี่ยวกับการหายใจ หรือผู้ที่ต้องการออกซิเจน เนื่องจากมีปริมาณออกซิเจนในเลือดต่ำจากการป่วยด้วยโรคโควิด -19 ในโรงพยาบาลสนามต่อไปด้วย